ค่ำคืนในคืนวันที่สองเหตุการณ์อันสยองพองหัวเสียงที่น่ากลัวก็เกิดขึ้น เหมือนจะมีอะไรขึ้นไปเขย่าต้นไม้มีเสียงดังเกลียวกราวเป็นระยะระยะ
บักฮาเราเฮ็ดคำไงนั่นแหละไปท้ายเอาอย่างเรา
เนี่ยเหมือนที่ชาวบ้านเขาพูดเขาเล่าลือกันนักหนาว่าที่ถ้ำพระบทนี้มีผีดุมาก
เหรอ
ใครมาพักแรมคืนที่ถ้ำพระบทนี้ต้องถูกผีเจ้าพระบทมาเล่นงานหลอกหลอนไม่เลือกหน้าแม้แต่รายเดียว เวลานี้เรากำลังถูกผีเจ้าถ้ำพระบทนี้หลอกอีกคนแล้ว
เรียนเขียนก็เรียนไทยคนเดียว
ผีเราก็ไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ผีมีจริงหรือเปล่า หลวงปู่ฟั่นนั่งรำพึงในใจอยู่ในมุ้งกลดท่านก็นั่งตั้งกำหนดจิตเข้าสมาธิ รวมกำลังใจ ไม่นานจิตก็รวบเข้าภวังค์สงบเป็นสมาธิ ไม่หวั่นกลัวสิ่งใดทั้งสิ้นเกิดความกล้าหาญใครอยากจะออกมาดูให้รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ถ้าเป็นผีเจ้าถ้ำพระบทนี้แล้วก็มาหลอกจริงแล้วก็จะได้รู้เห็นจริงประจักษ์ด้วยตาตนเองวันนี้
กินคนเดียว